สวัสดีครับ สวัสดีเช้าที่ชุ่มฉ่ำ โอ้ เงียบไปวันหนึ่งครับผม รู้สึกว่าอาการจะแย่ๆเลยเงียบไปวันหนึ่งครับผม กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้ว กลับมาออกล่าเหมือนเดิมครับผม มาทำไมแต่เช้า อ๋อ นี่มาส่งอาจารย์หมอที่โรงพยาบาลรามาครับผม ลูกค้าประจำครับผม ส่งเสร็จแล้ว ก็จะหาเลาะไปนู่นแหละครับ เหมือนเดิม กินข้าว กินกาแฟ เสร็จแล้วก็ออกล่าเหมือนเดิมครับผม บรรยากาศชุ่มฉ่ำครับผม การจราจรก็จะหนาแน่นนิดๆหน่อยๆครับผม มากับพร้อมบรรยากาศ ตอนนี้อยู่แยกศรีอยุธยา หรือว่าแยกกระทรวงการต่างประเทศ ถึงตึกใบหยกครับผม ต้องขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่ป้าน้าอามากๆนะครับผมที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ผมครับผม ตอนนี้ยอดติดตาม 614 คนแล้วครับผม ยอด 614 คน หาอีก 386 คนครับผม จะครบ 1,000 คนติดตามครับผม ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ากดไลค์กดแชร์ครับผม ขอให้พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆลุงป้าน้าอาสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนนะครับ ร่ำรวยเงินทองครับผม การจราจรก็ตอนเช้าๆก็จะโล่งๆหน่อยครับผม นะครับ ชุ่มฉ่ำเลยครับเช้านี้ ฝนตกครับผม ตกปล่อยๆ ไม่ตกหนักนะครับผม มาส่งอาจารย์หมอเสร็จแล้วก็จะหาเลาะไปเรื่อยครับ ไปหากินข้าว ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับสำหรับแท็กซี่ครับ แท็กซี่สายลุย ตอบโจทย์ทุกการเดินทางครับผม บริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพ บริการไปทำธุระหรือไปเที่ยวหรือให้นำเที่ยวต่างๆนะครับผม บริการ ประทับใจ ปลอดภัยทุกเส้นทางครับผม รถสะอาดนั่งสบายครับผม คนขับไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่อัธยาศัยดีครับผม เพราะเราคือสายบริการ สายทำมาหากินอย่าง แท้จริงครับผม ท่านใดสนใจ จองคิวงานติดต่อคิวงานโทรมาสอบถามกันได้เลยครับผม ที่ 0926143880 ครับผม ไปดูรีวิวกันได้ตามช่องทางต่างๆนะครับผม Facebook กลุ่มเพจ LINE ครับผม มีรีวิวให้ดูครับผม มีรีวิวให้ดู ไปจริงครับเน้นไปจริงครับคันนี้ครับ ไปทุกที่ทุกจังหวัด ไปทุกที่ที่มีคนจ้างนะครับผม ติดต่อกันได้เลยครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็น กำลังใจให้กันละกันครับผมกับสายทำมาหากินสายบริการครับผม ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาดูกันครับผม เข้ามาดูเข้ามาให้กำลังใจกันครับผม ขอบคุณมากๆครับขอให้ร่ำๆรวยๆกันนะครับผม สวัสดีครับ